ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคน มื้อนี้ก็มาตามแนวทางเพื่อนบ้านตำลาวของแม่หลุ่ยเนาะค่ะ พอดีมื้อเช้าไปหาแม่หลุ่ย เพิ่นกำลังจะออกไปรับจ้างตัดอ้อยเนาะค่ะหน้านี้เป็นหน้าตัดอ้อย เพิ่นก็บ่อยู่บ่เซาเพิ่น เพิ่นเป็นคนขยันเนาะค่ะ งานหยังเพิ่นก็บ่หิเพิ่นรับหมดทุกงานแม่หลุ่ยบ่ว่าสิตัดอ้อยกู้มัน รับงานทุกอย่าง หมดทุกอย่างแม่หลุ่ยเพิ่นรับเพิ่นเป็นคนขยัน พอดีว่าสิไปถ่ายเพิ่นมื้อเช้าแต่เช้าๆไปฮอดเพิ่นเตรียมโตวเพิ่นสิไปตัดอ้อยแล้ว ก็เลยบ่ได้ถ่ายเพิ่นฟ้าวเนาะค่ะ พอสายก็สตาร์ทรถท่าแล้วก็เลยว่า ฝันไปแม่หลุ่ยเพิ่นก็เลยเล่าให้ฟัง ก็ได้แต่ตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีงานขนาดไปแต่เช้าก็ยังบ่ ได้ถ่ายเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นฟ้าวว่าซั้น แต่งตัวสิขึ้นรถแล้วเทิง พอสายก็เอิ้นเพิ่นเนาะค่ะก็เกรงใจเพิ่น ก็เลย เว้านำเพิ่นประมาณคราวหนึ่งเนาะค่ะ ถามเรื่องฝันกับได้ตัวตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะบ่ได้เห็นยายหลุ่ยสัมภาษณ์ยายหลุ่ยก็ได้แต่ตัวเลขมา แม่ตุ้ยก็สิมานั่ง เว้าเอาก็ได้เนาะค่ะ เพิ่นบ่ว่างเฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะ ไปจอบเพิ่นมื้อใดก็บ่พ้อบ่ได้ถ่ายจักเทื่อไปมื้อเช้าก็ พอดีเก็บแม่นบ่พ้อเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นกำลังสิขึ้นรถ พอสายสตาร์ทรถท่าแล้วค่ะ ก็เลยยังดีอยู่ค่ะได้ตัวเลขมาอยู่เพิ่นเล่าฝันแล้วเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขให้มาเนาะค่ะแม่หลุ่ยก็ได้ เพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เดะค่ะแต่ว่าตีบ่แตกเนาะค่ะ งวดใดก็ตีบ่แตก รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันเกี่ยวกับแม่บัว อายุหกสิบห้า ไปถามมาอย่างดีแล้วว่าแต่บ่กลับหัวนะคะมันออกเก้าห้าก็ถือว่าแม่นเนาะค่ะ มันกลับหัวซื่อๆแม่หลุ่ยนี่เป็นเป็นคนฝันแม่นเดะค่ะ แต่ว่าต้องตีให้เป็นตีให้แตกนะคะ เพิ่นก็ฝันแม่นอีหลีบ่ได้นั่นเนาะค่ะ งวดนี้เป็น เพื่อนบ้านตำลาวเนาะค่ะ ใกล้เลขใดก็ไปเลขนั้นแม่หลุ่ยว่าใกล้ลาวก็เอาลาวพอดีลาวออกมื้อนี้ ก็เลยได้ตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ บ่ได้สัมภาษณ์เพราะว่าแม่หลุ่ยเพิ่นฟ้าวว่าซั่นมื้อเช้านี้ เกือบแม่นบ่พ้อเพิ่นว่า เพิ่นกำลังสิออกไปเนาะค่ะ ได้แต่ตัวเลขมาฝากเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ ตัวเลขมาฝากก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะว่าแต่ได้เลข เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวเดะค่ะสองคู่หนึ่งเลขแม่หลุ่ยมื้อนี้ ได้เป็นตัวมาค่ะ เพิ่นตีให้เรียบร้อยเพิ่น บอกพร้อมว่าตัวใดตัวใดเนาะค่ะ เดี๋ยวก็อีกบ่นานก็คงจะได้โชว์ให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเนาะค่ะ ก็เว้าให้มันได้เวลาจักหน่อยก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อลาวออกเนาะค่ะ เป็นมื้อหวยลาวพัฒนาออกวันที่สิบเก้าเนาะค่ะมื้อธันวาหกแปดเนาะค่ะ ค่ะ งวดที่ผ่านมา รัฐบาลไทย เอฟ ซี ก็ผิดหวังเนาะค่ะ เพราะว่าสิเลขสี่เก้าแม่ดวงแม่พร พลาดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะให้สี่เก้าออก เก้าห้าเนาะค่ะเสียดายค่ะ คันออกตัวนี้ก็จะม่วนกุ๊บเนาะค่ะสี่เก้าเก้าสี่ว่างั้นเนาะค่ะ นี่น่ะเป็นเก้าห้าเก้าห้าก็เป็นเลขอั้นพร้อมเนาะค่ะ ค่ะ โอ้บ้านอยู่ใกล้ถนนเสียงรถจะรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะ รถเที่ยวอยู่หมดมื้อค่ะ อันเลขแม่หลุ่ยมื้อนี้เพิ่นตีมา เพิ่นตีให้เรียบร้อยค่ะ สองคู่เน้นๆเด้อมื้อซื้อง่ายขนาดเลขแม่หลุ่ยมื้อนี้ มื้อนี้ก็ห้ามพลาดเด้อค่ะ เอฟ ซี ก็ได้เดี๋ยวอีกบ่นานก็จะโชว์ให้เบิ่งว่าได้ตัวใดของแม่หลุ่ยมื้อนี้ก็ได้ เลขเพิ่นบ่หลายตัวเนาะค่ะมื้อนี้มีสองคู่ค่ะ จ้ะ สิเล่าฝันให้ฟังว่าแม่หลุ่ยฝันว่าจั่งใด เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ ค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จูงควายตัวงามงามเพิ่นว่าตัวงามคักเพิ่นว่าตัวบักใหญ่เพิ่นว่า จูงควายมา บ่ได้จูงมาบ้านเดะจักจูงอยู่ไสเพิ่นว่าแต่ว่างามงามควายตัวนั้นแม่หลุ่ยว่า ก็เลยว่าเจ้าสิตีตัวใดแม่หลุ่ย เพิ่นก็ว่าตีบ่ยากเดะล่ะเพิ่นน่ะจูงควาย ข้อยก็ตีสี่หนึ่ง กับสี่สี่นั่นแหล้วเพิ่นว่า ควายก็สี่เนาะตัวเชือกก็เป็นหนึ่งเพิ่นว่าสี่หนึ่งแล้วก็ก็ ข้อยก็เป็นสี่ควายก็เป็นสี่เพิ่นเลยว่าสี่หนึ่งกับสี่สี่เท่านั้นแหล้วว่าซั้นแม่หลุ่ยว่า เพิ่นให้มาสองคู่แค่นี้เนาะค่ะไปกลับบนล่างเนาะค่ะ ซื้อกลับนำค่ะว่าเขียนให้สองคู่ค่ะ สี่หนึ่งสี่สี่ไปกลับก็สิสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สี่บ่ได้กลับเนาะค่ะเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลเนาะ เลขบ่หลายตัวซื้อง่ายๆเนาะค่ะเป็น เป็นเพื่อนบ้านตำลาวเด้อค่ะ วันที่สิบเก้าธคหกแปด เลขแม่หลุ่ยเนาะค่ะฝันสั้นๆน้อยๆฝันบ่หลายเนาะค่ะตีง่ายๆพร้อมงวดนี้ เอาให้ได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เลขบ่หลายตัวสองคู่แข็งๆเนาะ เลขแม่หลุ่ยค่ะ แม่หลุ่ยก็เป็นคนฝันแม่นอยู่เดะค่ะค่ะ ที่ผ่านมาตีบ่แตกซื่อๆที่จริงแล้วมันแม่นของแม่หลุ่ยนะคะ ค่ะ เพิ่นบ่ได้เล่าฝันมื้อเช้าเพิ่นฟ้าวไปตัดอ้อย เพิ่นเล่าความฝันให้ฟังแป๊บหนึ่งแล้วก็เพิ่นก็ตีเลขให้มีส่ำนี้เนาะค่ะ ได้ควายตัวบักงามเพิ่นว่า เลยตีสี่หนึ่งกับสี่สี่สองคู่แค่นี้แม่หลุ่ยว่าบ่มีหลายตัวหรอก กลับเอาสี่หนึ่งกับหนึ่งสี่แค่นั้นล่ะ สี่สี่บ่ได้กลับเนาะค่ะเป็นเลขเบิ้ลเนาะค่ะซื้อง่ายแท้ค่ะ ค่ะ ส่ำนี้ แม่หลุ่ยเพิ่นก็รับจ้างเนาะค่ะเพิ่นก็เป็นคนรับจ้างมาแต่ใดแต่ใดเนาะค่ะเพิ่นบ่อึดแต่คนมาเอิ้นเพิ่นเพิ่นว่าตื่นขึ้นเพิ่นเฮ็ดงานดีขยันเนาะค่ะผู้ใดก็อยากได้ไปทำงานให้แม่หลุ่ยกับพ่อสายเนาะค่ะบ่ว่าสิตัดอ้อยกู้มันเจ้าใดนี่บ่อึดแต่ผู้มาเอิ้นเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะคนทำงานดีบ่อึดแต่ผู้เอิ้นเนาะค่ะคนขยันเนาะค่ะไปเฮ็ดงานไสผู้ใดก็มักเพิ่นคนขยัน ผู้ใดก็อยากจ้างเนาะค่ะแม่หลุ่ยในหมู่บ้านนี่คันเว้าเรื่องแม่หลุ่ยกับพ่อสายนี่เขาเจ้ารู้จักหมดบ้านค่ะเพราะว่ากู้มันตัดอ้อยป่าใดป่าใดนี่เพิ่นได้ไปหมดซุป่าเนาะแม่หลุ่ยบ่ได้อยู่ได้เซาค่ะเพิ่นหาเช้ากินค่ำเนาะค่ะค่ะทำมาหากินเนาะค่ะคนเรามีหน้าที่ใดก็เฮ็ดไปเนาะค่ะแม่ตุ้ยก็หน้าที่ไปหาถ่ายเลขตื่นขึ้นก็ไปแต่หกโมงเช้าไปหาแม่เขียวน้อยขึ้นโคกแต่เช้าเช้าผู้ใดก็ว่ามาเก็บเห็ดบ่แม่นไปหาเลขกันเนาะกับหมอรวยค่ะว่าแต่หกโมงแท้แลขึ้นไปผ่านเขาเจ้าเห็นประจำบ้านแม่เขียวน้อยอยู่เทิงโคกเนาะค่ะหม้องป่าเห็ดเขาเจ้าเข้าใจแต่ว่าไปหาเก็บเห็ดบ่แม่นค่ะไปหาเลขว่าซั่นเขาเจ้าหัวว่าซั่นค่ะค่ะแบบหน้าที่หาเลขก็หาเลขมาให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเข้าบ่เข้าก็บ่ได้ว่ากันค่ะเป็นแค่แนวทางเนาะหน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะค่ะคือแม่หลุ่ยเพิ่นก็ไปหารับจ้างตัดอ้อยผู้ใดถนัดอันใดก็ไปอันนั้นเนาะค่ะค่ะก็บ่ได้ทายเพิ่นดอกค่ะแม่หลุ่ยก็ได้เพิ่นเล่าแต่ความฝันให้ฟังสั้นๆเพิ่นฟ้าวไปทำงานตัดอ้อยค่ะมื้อเช้านี้ก็แยบบ่พ้อเพิ่นไปทันพอดีพ่อสายกำลังสตาร์ทรถกำลังสิออกไปเห็นแม่หลุ่ยกำลังสิแล่นออกมาจากในบ้านกำลังจะขึ้นรถไปก็เลยเกือบบ่ได้เนาะค่ะก็เลยถามเพิ่นเพิ่นเว้าให้ฟังสั้นๆเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขออกมาค่ะได้สี่หนึ่งกับสี่สี่แค่นี้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ฟ้าวขึ้นรถไปเลยไปตัดอ้อยกับพ่อสายเนาะค่ะมื้อเช้าอ่ะเพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟังอยู่ดอกเพิ่นว่าเพิ่นได้จูงควายตัวงามงามควายตัวบักใหญ่ตัวงามคักแม่หลุ่ยว่าเพิ่นก็ว่าเสือกเป็นหนึ่งควายเป็นสี่สี่หนึ่งกับสี่สี่เท่านั้นแหล้วเพิ่นว่า เอฟ ซี โชคๆมั่นๆกับเพื่อนบ้านตำลาวของแม่หลุ่ยเนาะค่ะคนฝันแม่นแม่หลุ่ยตีบ่แตกว่าแม่นๆทุกงวดเอาบ่ได้ซื่อๆค่ะงวดนี้เพิ่นให้เป็นโตมาแล้วแม่หลุ่ยเป็นเป็นผู้ตีเองเลยค่ะเจ้าโตฝันเองตีเองตีง่ายๆแบบแข็งๆเลยเพิ่นว่าบ่ต้องเว้ายาวเพิ่นว่าสี่หนึ่งสี่สี่ไปเลยแม่หลุ่ยว่ามีทรัพย์หนีเพิ่นว่าเอาให้ เอฟ ซี โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนจากเพื่อกับเพื่อนบ้านตำลาวของแม่หลุ่ยในมื้อนี้สวัสดีค่ะ